สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่คลิปเยี่ยมชมโครงการค่ะ และแน่นอนก่อนที่คุณจะไปดูโครงการบ้านและคอนโด ต้องดูคลิปเยี่ยมชมโครงการของเราก่อน วันนี้พาคุณมาอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ ที่นี่คือพัทยา กับโครงการที่มีชื่อว่า The Trust Condo พัทยาใต้ เป็น High Rise คอนโดมิเนียมที่อยู่ติดถนนสุขุมวิทแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายหายห่วง ด้านซ้ายของโครงการค่ะ Big C พัทยาใต้ ขวามือโลตัสพัทยา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามชิครีพับลิกโอ้โห เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดของโครงการข้างในตามมาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า The Trust Condo พัทยาใต้เนี่ยเขาเป็น High Rise Condominium เขาจะมีอยู่ทั้งหมด 24 ชั้นด้วยกัน แล้วก็พื้นที่โครงการเนี่ยประมาณ 4 ไร่เศษ ใน 24 ชั้นก็จะมีห้องชุดทั้งหมด 609 ยูนิตค่ะ ใน 609 ยูนิต แบ่งเป็นห้องชุด 2 type ด้วยกันนะคะ คือสตูดิโอ 23 ตารางเมตร แล้วก็ one bedroom ประมาณ 29 ตารางเมตร แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูห้องตัวอย่าง เรามาดู Facility ที่ทางโครงการเขาจะจัดเตรียมไว้ให้คุณลูกบ้านก่อน โดยพื้นที่ Facility เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตึกนะคะ มีพื้นที่มากกว่า 2,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว ประกอบด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ ซึ่งมีความยาวเนี่ย มากกว่า 20 เมตร คือกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ นอกจากนี้บริเวณชั้น 2 ในตัวอาคารนะคะ ก็จะมีห้องออกกำลังกาย ซึ่งก็จะมีวัสดุมีอุปกรณ์ออกกำลังกายสมัยใหม่ ส่วนความปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่ป้อมรปภด้านหน้าเลย ก็จะมีพี่ๆรปภแล้วก็กล้อง CCTV คอยตรวจตราความปลอดภัยให้คุณเป็นขั้นที่ 1 ส่วนขั้นที่ 2 ก็คือการเข้าออกตัวอาคาร แล้วก็การไปยังชั้นต่างๆเนี่ยจะใช้ Access Card ถ้าคนที่ไม่มี Access Card ก็จะไม่สามารถเข้าในอาคาร แล้วก็ไปยังชั้นต่างๆได้ เป็นการการันตีความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว และตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องตัวอย่างของโครงการ The Trust Condo พัทยาใต้นะคะ ห้องนี้ก็คือเป็น Type One Bedroom ซึ่งมีขนาดประมาณ 29-30 ตารางเมตรด้วยกัน แล้วบรรยากาศของห้องตัวอย่างห้องนี้เขาก็จำลองบรรยากาศของยามค่ำคืน เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ The Trust Condo พัทยาใต้ ซึ่งเป็น High Rise Condominium เนี่ย เราก็จะเห็นบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนของเมืองพัทยาที่คึกคักสดใสแบบนี้เลยทีเดียว การจัดพื้นที่ใช้สอยภายในห้องแบบ one bedroom นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ pantry ครัว แล้วก็จะมีส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 2 ที่นั่ง ก็สามารถจัดวางได้อย่างลงตัว แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงทั้งสองส่วนเลย แล้วก็จะต่อเนื่องกับพื้นที่ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนั่นเอง เพราะว่าห้องนี้จะอยู่ติดกับระเบียงขนาดใหญ่ ที่เราสามารถ เปิดประตูบานสไลด์ออกไปที่ระเบียง แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์หรือว่าสูดอากาศของเมืองพัทยาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห นอกจากช่องเปิดตรงระเบียงที่ห้องนั่งเล่นจะขนาดใหญ่แล้วนะคะ ในห้องนอนดูค่ะ ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ให้อีกด้วย เนี่ย เป็นบานสไลด์ที่คุณสามารถเปิดปิดได้ นี่ แล้วส่วนข้างล่างเป็นบาน fix แต่ว่ามันคือถ้าคุณนอนอยู่นะ แล้วตื่นเช้าขึ้นมา โอ้ หันมาเจอวิวทิวทัศน์น่ะ จากเตียงนอนของคุณเองอะ เมืองพัทยา โอ้โห มัน happy นะ ในส่วนที่โครงการจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีเตียง 5 ฟุต แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in จัดเตรียมไว้ให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นไฮไลท์เด็ด เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับโครงการ The Trust Condo พัทยาใต้ จะบอกว่าอันห้องแบบนี้เป็นห้อง one bedroom 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่าห้องน้ำเขาแยกส่วนกัน ด้านขวามือนี่เป็นส่วนของห้องอาบน้ำค่ะ ซึ่งก็จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีที่อาบน้ำที่เขากั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้ ส่วนด้านขวามือก็เป็นห้องสุขา ก็มีสุขภัณฑ์จัดวางเอาไว้ให้ ใช้เวลาในการทำกิจกรรมพร้อม ๆ กันได้ แล้วก็ไม่เสียเวลาเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในห้องแบบ one bedroom ในโครงการ The Trust Condo พัทยาใต้นะคะ จะเห็นว่าการดีไซน์พื้นที่ใช้สอยต่างๆ ภายในห้องเนี่ยค่อนข้างลงตัวมากๆเลย แล้วที่สำคัญก็คือที่นี่ขายแบบ fully furnished นั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่คุณเห็นแปะสติกเกอร์ของโครงการอยู่เนี่ย เป็นวัสดุมาตรฐานที่ทางโครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้ พร้อมเลยในห้องชุดของคุณ ความคืบหน้าของโครงการในขณะนี้ก็คือกำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม 2558 ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องรอให้ตึกเสร็จหรอกนะคะ ถึงมาจับมาจอง เพราะว่าราคาตอนนี้กับราคาตึกเสร็จไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ วันนี้คลิปเยี่ยมชมโครงการหมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่แผนที่ครัว แล้วก็จะมีส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 2 ที่นั่ง ก็สามารถจัดวางได้อย่างลงตัว แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงทั้งสองส่วนเลย แล้วก็จะต่อเนื่องกับพื้นที่ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนั่นเอง เพราะว่าห้องนี้จะอยู่ติดกับระเบียงขนาดใหญ่ ที่เราสามารถ เปิดประตูบานสไลด์ออกไปที่ระเบียง แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์หรือว่าสูดอากาศของเมืองพัทยาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ โอ้โห นอกจากช่องเปิดตรงระเบียงที่ห้องนั่งเล่นจะขนาดใหญ่แล้วนะคะ ในห้องนอนดูค่ะ ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ให้อีกด้วย เนี่ย เป็นบานสไลด์ที่คุณสามารถเปิดปิดได้ นี่ แล้วส่วนข้างล่างเป็นบาน fix แต่ว่ามันคือถ้าคุณนอนอยู่นะ แล้วตื่นเช้าขึ้นมา โอ้ หันมาเจอวิวทิวทัศน์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่คลิปเยี่ยมชมโครงการค่ะ และแน่นอนก่อนที่คุณจะไปดูโครงการบ้านและคอนโด ต้องดูคลิปเยี่ยมชมโครงการของเราก่อน วันนี้พาคุณมาอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ ที่นี่คือพัทยากับโครงการที่มีชื่อว่า The Trust Condo พัทยาใต้ เป็น High Rise คอนโดมิเนียมที่อยู่ติดถนนสุขุมวิทแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายหายห่วง ด้านซ้ายของโครงการค่ะ Big C พัทยาใต้ ขวามือโลตัสพัทยา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามชิครีพับลิกโอ้โห เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดของโครงการข้างในตามมาค่ะ น่ะ จากเตียงนอนของคุณเองอะ่ะ เมืองพัทยา โอ้โห มัน happy นะ ในส่วนที่โครงการจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีเตียง 5 ฟุต แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in จัดเตรียมไว้ให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นไฮไลท์เด็ด เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับโครงการ The Trust Condo พัทยาใต้ จะบอกว่าอันห้องแบบนี้เป็นห้อง one bedroom 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่าห้องน้ำเขาแยกส่วนกัน ด้านขวามือนี่เป็นส่วนของห้องอาบน้ำค่ะ ซึ่งก็จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีที่อาบน้ำที่ เขากั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้ ส่วนด้านขวามือก็เป็นห้องสุขา ก็มีสุขภัณฑ์จัดวางเอาไว้ให้ ใช้เวลาในการทำกิจกรรมพร้อม ๆ กันได้ แล้วก็ไม่เสียเวลาเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในห้องแบบ one bedroom ในโครงการ The อย่างที่บอกนะคะว่า The Trust Condo พัทยาใต้เนี่ยเขาเป็น High Rise Condominium เขาจะมีอยู่ทั้งหมด 24 ชั้นด้วยกัน แล้วก็พื้นที่โครงการเนี่ยประมาณ 4 ไร่เศษ ใน 24 ชั้นก็จะมีห้องชุดทั้งหมด 609 ยูนิตค่ะ ใน 609 ยูนิต แบ่งเป็นห้องชุด 2 type ด้วยกันนะคะ คือสตูดิโอ 23 ตารางเมตร แล้วก็ one bedroom ประมาณ 29 ตารางเมตร แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูห้องตัวอย่าง เรามาดู Facility ที่ทางโครงการเขาจะจัดเตรียมไว้ให้คุณลูกบ้านก่อน โดยพื้นที่ Facility เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตึกนะคะ มีพื้นที่มากกว่า 2,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว ประกอบด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ ซึ่งมีความยาวเนี่ย มากกว่า 20 เมตร คือกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ นอกจากนี้บริเวณชั้น 2 ในตัวอาคารนะคะ ก็จะมีห้องออกกำลังกาย ซึ่งก็จะมีวัสดุมีอุปกรณ์ออกกำลังกายสมัยใหม่ ส่วนความปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่ป้อมรปภด้านหน้าเลย ก็จะมีพี่ๆรปภแล้วก็กล้อง CCTV คอยตรวจตราความปลอดภัยให้คุณเป็นขั้นที่ 1 ส่วนขั้นที่ 2 ก็คือการเข้าออกตัวอาคาร แล้วก็การไปยังชั้นต่างๆเนี่ยจะใช้ Access Card ถ้าคนที่ไม่มี Access Card ก็จะไม่สามารถเข้าในอาคาร แล้วก็ไปยังชั้นต่างๆได้ เป็นการการันตีความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว และตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องตัวอย่างของโครงการ The Trust Condo พัทยาใต้นะคะ ห้องนี้ก็คือเป็น Type One Bedroom ซึ่งมีขนาดประมาณ 29-30 ตารางเมตรด้วยกัน แล้วบรรยากาศของห้องตัวอย่างห้องนี้เขาก็จำลองบรรยากาศของยามค่ำคืน เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ The Trust Condo พัทยาใต้ ซึ่งเป็น High Rise Condominium เนี่ย เราก็จะเห็นบรรยากาศแสงสียามค่ำคืนของเมืองพัทยาที่คึกคักสดใสแบบนี้เลยทีเดียว การจัดพื้นที่ใช้สอยภายในห้องแบบ One Bedroom นะคะ